สภาอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดกิจกรรม Workshop การผลิตหนังสั้นในหัวข้อเรื่องจรรยาบรรณครูเพื่อส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพอาจารย์ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดให้นักศึกษาส่งพล็อตเรื่องเข้ามาประกวด เพื่อทำหนังสั้น ซึ่งหัวข้อในการผลิตหนังสั้นในครั้งนี้ ต้องการให้บุคลากรและอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นแบบอย่างที่ดีสำนึกในหน้าที่ สามารถประสานงานกับทุกฝ่าย ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ เราไปถามที่มาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะว่ามีที่มาและวัตถุประสงค์ยังไงบ้าง
และกำกับจรรยาบรรณของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นโครงการที่ทำเป็น Pilot Project ขึ้นมาก็คือทำในเรื่องของ การ จัดทำหนังสั้นนะโดยจัดหัวข้อในเรื่องของจรรยาบรรณครูก็คือกำหนดการของเราตอนนี้เนี่ยเรา ให้ส่งนะในเรื่องของตัวผลงานเนี่ยก็คือไปในเดือน ต้นเดือนมกราคือวันที่7มกรานะครับโดยที่อาจจะต้องมีการส่งในเรื่องของตัวอย่างนะครับ ประมาณวันที่11นะหรือ10ธันวาคมนะครับเพื่อจะเอาไปทำเป็นสปอตเพื่อที่จะเอาไปโฆษณานะครับใน U Channel อีกทีหนึ่งคงไม่ใช่เป็นโครงการที่ทำเพียงแค่ปีนี้เพียงปีเดียวนะครับก็หวังว่านะครับเราคงจะ ทำต่อเนื่องกันไปแล้วก็คงจะพยายามที่จะขยายออกไปนะครับถ้าเป็นไปได้คือในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสื่อไหนๆก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับในเรื่องของจรรยาบรรณของครูของอาจารย์ในมหาลัยนะครับแต่ก็อยากจะให้สะท้อนนะครับความคิดเห็นของนักศึกษา ในเรื่องนี้เนี่ยว่าคิดเห็นหรือมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแน่นอนอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของทางลบเพียงทางเดียวนะฮะเป็นไปได้ว่านักศึกษาอยากจะได้ ครู ผู้สอนหรืออาจารย์ผู้สอนเนี่ยที่มีลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะก็รวมถึงส่วนนั้นด้วยไม่นับเฉพาะว่าในบางส่วนในเรื่องของพฤติกรรมของครูของอาจารย์ที่ไม่ดีซึ่งก็อาจจะสะท้อนออกมาได้นะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นนะมุมมองนะครับของนักศึกษาด้วยว่าคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
งานนี้เพื่อนๆที่ได้รับการคัดเลือกให้ผลิตหนังสั้น จะได้ Workshop กับผู้มีประสบการณ์และให้ความรู้ดีๆในการผลิตหนังสั้นอีกด้วยค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยเราวาง งบประมาณไว้สูงกว่านี้เยอะ นะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับมหาลัยเราก็ประสบปัญหามาพอสมควรในปีที่ผ่านมานะในเรื่องงบประมาณก็เลยโดน ตัดไปพอสมควรนะครับแต่เราก็ยังยืนยันที่อยากจะทำเพื่อให้มันเป็นจุดเริ่มต้น นะครับแล้วเราจะพยายามที่จะ กระจายแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องต่อไป
เรื่องนักแสดงอ่ะเราคิดว่า เราอยากได้ เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะแนะนำว่าเอ้ยถ้าเราคิดแบบนี้เราน่าจะทำแบบนี้นะอะไรอย่างงี้ rundown คือตารางการถ่ายทำเรียนจบไปหรือมีโอกาสไปทำงานในข้างนอกอะไรเงี้ยเขาทำกันทั้งนั้นนะครับ rundown เนี่ยถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยก็ มันไม่จริงๆก็ไม่ถูกหมายเหตุคือมันจะชัดเจนตรงนี้เลยซึ่งอันนี้มันคือการวางแผน ถ้าเกิดวางแผนได้ดีเท่าไหร่อ่ะมันก็จะได้ตามนั้นอันนี้คือการ เตรียมตัวและเตรียมใจนะอย่างที่พี่บอกว่า ชอบอะไรเคลียร์ให้ชัด เราก็ต้องทำ rundown นะว่าจะถ่ายยังไงจะอะไรยังไง
หลังจากไปฟังข้อมูลและความรู้ดีๆในการผลิตหนังสั้นกันไปแล้ว เราไปถามเพื่อนๆทีมผู้เข้ารอบกันบ้างค่ะ ว่าแต่ละทีมนั้นมีพล็อตเรื่องอะไรกันบ้าง และเรื่องราวเป็นอย่างไร
ผมกันกันตปิติต้นน้ำนะครับ อยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนปี1ครับ
ผมวีรสุวรพจน์ แจนครับ อยู่วารสารศาสตร์ปีหนึ่งครับ
สาเหตุที่ ทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็คือว่า เราตีความมุมมองว่าเราตีความว่า คืออาจารย์ที่ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาจารย์ที่เด็กๆรัก แต่เป็นอาจารย์ที่ทำให้เด็กๆเป็นคนดีได้ สามารถสอนให้ลูกศิษย์ เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นกำลังให้กับประเทศชาติในอนาคตได้ครับ ไม่ใช่อาจารย์ที่ทำตัวตามใจลูกศิษย์จนมีลูกศิษย์รักมากมาย แต่ลูกศิษย์เหล่านั้นไม่ได้ พัฒนาขึ้นหรือเป็นคนดีอะไรเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญยรัตน์รัตนกีธากุลค่ะ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับชื่อทิศทักษิณวราจารย์ครับคณะวิศวะเหมือนกันเราสองคน จะทำหนังสั้นกันชื่อเรื่องว่าแม่พิมพ์ครับ
ค่ะก็พล็อตเรื่องนะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ามีนักเรียนสองคนใช่ไหมคะซึ่งทำผิดนะคะแต่ก็จะมีอาจารย์ที่ มีจรรยาบรรณครูก็คือลงมาที่จะอยากให้นักเรียนเป็นคนดีอะค่ะเราต้องแบบว่าสอนตัวเองให้ได้โดยถ้าเกิดสมมติว่าเราสอนตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องมีแม่พิมพ์แม่พิมพ์ก็คือครูที่จะมาคอยชี้แนวทางบอกว่าอย่างเงี้ยมันถูกนะ อย่างเงี้ยมันผิดนะอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราก็ทีม The Sign นะครับสำหรับทีมของพวกเรานะครับ ก็ทำหนังสั้นที่ชื่อเรื่องว่าความลับไม่มีในโลกครับผมจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อาจารย์แล้วก็นักศึกษาครับ จะเป็นมุมมองของอาจารย์ นักศึกษาและความรักที่มีต่อกัน มุมมองสะท้อนเรื่องระหว่าง มุมมองของนักศึกษาที่มองอาจารย์และอาจารย์ที่มองนักศึกษาครับผม
การที่จะช่วยเหลือในทางที่ถูกต้องอะค่ะกับถ้าเกิดนักศึกษาไม่เข้าใจยังไงอะไรเงี้ยในวิชาที่เรียนเนี้ยเขาจะต้องช่วยยังไงถึงจะถูกวิธีอะค่ะแบบไม่ใช่ว่ามันโดยที่จะไม่ผิดจากจรรยาบรรณของความเป็นอาจารย์นะคะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆได้ผลิตหนังสั้นดีๆออกมา ซึ่งหนังสั้นที่ผลิตนั้นเป็นหนังสั้นที่มีคุณค่า และมีบทบาทต่อจรรยาบรรณและวิชาชีพของอาจารย์เลยทีเดียวค่ะ ยังไงฝากติดตามดูผลงานที่เสร็จแล้วได้นะคะ เราจะเก็บภาพดีๆมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ